มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่จริงๆเมื่อวานเรานำเสนอไปนิดหนึ่งใครจะไปเชื่อคุณผู้ชมฮะคนเป็นญาติกันตระกูลเดียวกันและเขาบอกมรดกเลือดหรือไม่สำหรับคดีนี้เพราะว่าต่างฝ่ายต่างเป็นครอบครัวเดียวกันด้วยซ้ำเขาบอกว่าคนหนึ่งเนี่ยก็มีศักดิ์เป็นเหมือนเป็นน้าถูกไหมอีกฝากฝั่งหนึ่งก็คือเป็นหลานหลานใช้อาวุธมีดฆ่าน้าจนกระทั่งเสียชีวิตจุดเกิดเหตุก็คือนครปฐมในพื้นที่อำเภอดอนตูมคุณผู้ชมฮะภาพนี้คือภาพของผู้ตายตอนที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุชื่อว่าคุณสุนิสากิษณรงค์อายุ64ปีคุณผู้ชมฮะตอนไปเจอในที่เกิดเหตุเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กู้ภัยพยายามจะยื้อชีวิตเอาไว้แต่สุดท้ายนำส่งโรงพยาบาลแล้วเขาเสียชีวิตนะฮะเนื่องจากว่ามีแผลถูกแทงเนี่ยหลายแผลด้วยกันโดยเฉพาะที่บริเวณข้างลำตัวและที่บริเวณคอคนก่อเหตุก็คือในขวานเมื่อวานนี้เขาถูกจับกุมตัวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและเองตัวเขาเองเนี่ยก็คือจริงๆแล้วหลังเกิดเรื่อง
ค่ะ
เข้ามอบตัวทันทีถูกไหมพอไปมอบตัวตำรวจพากลับมาชี้จุดในที่เกิดเหตุถามว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมฮะกลับมาตรงนี้
ค่ะใช่ค่ะ อืม
เรื่องราวเนี่ยเขาบอกมันแค่นิดเดียวเองไอ้ที่ดินที่ว่าก็คือที่ดินมรดกที่เขาแบ่งให้ญาติพี่น้องตระกูลนี้มีพี่น้อง12คนพอแบ่งที่ดินให้กันหมดเรียบร้อยเท่าเท่ากันด้วยนะฮะไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนจนกระทั่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
3-4 ปีให้หลังไอ้ถนนซอยแคบๆเนี่ยมันดันเกิดปัญหาขึ้นคือฝั่งของคนก่อเหตุอยากขยายถนนขึ้นแต่ฝั่งของคนตายบอกถ้าขยายเองก็กินที่ฉันสิคุณผู้ชมฮะล่าสุดเราได้ภาพกล้องวงจรปิดมาเข้าใจว่านี่คือน่าจะเป็นเสียงสุดท้ายของคุณสุนิสาก่อนจะถูกหลานตัวเองฆ่าตายคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้ฮะจะได้ยินเสียงกรี๊ดออกมา
ค่ะ
ผมได้ยินเสียงใช่ไหมมันมีเสียงเหมือนคนโวยวายเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็คือมีเสียงกรี๊ดออกมา
ค่ะ อืม ค่ะ
ควบคู่กับภาพคุณสุนิสาตอนเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาในที่เกิดเหตุหน่อยได้ไหมฮะ นี่คือเสียงสุดท้ายจริงๆช่วงเวลาประมาณสัก 17 นาฬิกาของเมื่อวานนี้นี่คาดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณสุนิสาถูกหลานตัวเองแทงตามร่างกายเห็นบอกแทงไปรวมๆประมาณสัก5แผลด้วยกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นภาพกล้องวงจรปิดตัวต่อมาจะเห็นว่าตัวคนก่อเหตุก็คือในขวานเองนั่งรถยนต์ฮะ
ค่ะ
ให้ครอบครัวพาไปโรงพักเพื่อจะไปมอบตัวถูกไหม
ใช่ค่ะก็คือนั่งเก๋งสีดำคันนี้แหละค่ะเพื่อที่จะไปมอบตัวที่โรงพักนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีรถจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็รถพยาบาลเข้ามาในพื้นที่ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
และนี่ก็คือเป็นภาพสุดท้ายก่อนที่ตัวของคุณสุนิสาจะขาดใจล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปฮะคุณผู้ชม
ค่ะ
เราไปดูว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วปมเหตุครั้งนี้มันเกิดจากอะไรอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือปมเหตุเนี่ยมันเกิดมาจากที่ฝั่งในขวานก็คือมือมีดคนเป็นหลานอยากจะให้ถนนที่เข้าบ้านเขามันใหญ่ขึ้น
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมลองดูตามผังนี้ที่เราทำให้ผู้ชมดู ตามผังเนี่ยขวามือสีแดงนั่นคือบ้านของมือมีดซ้ายมือก็คือบ้านของสุนิสาของคนเป็นน้าแล้วข้างหน้าก็คือญาติๆกันทั้งนั้นนึกออกใช่ไหมและเขามีซอยซึ่งเป็นถนนส่วนบุคคลที่เราทำเป็นสีเหลืองๆเอาไว้ตรงเนี้ยระยะทางประมาณสัก50เมตร
ค่ะ ค่ะ
ตรงจุดนี้ความกว้างมันคือ 2.5 เมตรแต่ขวานบอกว่าเขาเข้าบ้านลำบาก
อืม ค่ะ
อยากจะให้มันกว้างขึ้นตามภาพซ้ายมือเห็นใช่ไหมอยากจะให้มันกว้างขึ้นเป็น3เมตร
ค่ะ
แต่เวลาจะขยายไม่ได้ขยายเข้าไปทางบ้านตัวเองนะ
อืม
ขยายออกมาทางบ้านป้าสุนิสา
ค่ะ
ป้าสุนิสาก็บอกไม่ยอมดิและอีกบ้านหนึ่งก็คือบ้านนางเจือเป็นญาติๆกันเหมือนกันฉันจะต้องเสียพื้นที่ไปอีก50เท่าไหร่50เมตรใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตลอดแนว ใครจะยอมอ่ะ
ห้า ค่ะ
ถูกปะ
ใช่ค่ะ
5เมตรตลอด 50 เมตรต้องบอกแบบนี้ใครจะไปยอมเสียถ้าจะเสียเองจะเสียของเองไหมล่ะ
5 เมตร ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเสียก็ไม่ได้อีกเพราะด้านหน้าปากซอยเป็นที่คนอื่นเขา
ใช่
มันก็เลยเป็นปมเหตุนี้คุณผู้ชมฮะวันที่เกิดเรื่องเนี่ยล่าสุดวันนี้เราลงพื้นที่ไปเจอกับนางเจือเจ้าของที่ดินคนฝั่งข้างหน้าสุดตรงปากซอยถ้าเกิดต้องขยายถนนฉันก็ต้องโดนด้วย
ใช่ค่ะ
วันนี้คุณเจือเล่าให้เราฟังบอกเขาก็มีศักดิ์เป็นพี่ของคนตายแล้วก็มีศักดิ์เป็นน้าของไอ้เจ้าคนก่อเหตุเหมือนกันเขาว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าตัวของพ่อของคนก่อเหตุก็เป็นพี่ชายของทั้งคู่นี่แหละค่ะแต่ว่าเป็นพี่ชายคนละแม่นะคะคือนางเจือบอกแบบนี้ค่ะว่าไอ้ตอนเกิดเหตุฉันเนี่ยไม่ได้อยู่ในบ้านหรอกนะแต่ก็ได้ยินเหมือนกันว่าสองคนนี้เอะอะทะเลาะกันแต่เราก็คิดว่าน่าจะทะเลาะกันตามปกติเพราะว่าเขาทะเลาะกันบ่อยมากสักพักได้ยินเสียงว่าน้องสาวก็คือสุนิสากรีดร้องเสียงดังมากด้วยความตกใจออกไปดูก็เห็นว่าสุนิสาเนี่ยถูกแทงแล้วก็หมดสติลงแล้วนะและหลานอีกคนเนี่ยก็เข้าไปช่วยก็ด้วยการเอาเก้าอี้เนี่ยไปขว้างปาในขวานค่ะไล่เขาออกไปตัวของในขวานก็เลยเดินกลับเข้าบ้านจากนั้นเรียกรถพยาบาลให้เข้ามาช่วยเหลือแต่ว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็ทะเลาะกันมาบ่อยครั้งจนสุดท้ายบานปลายถึงขั้นฆ่าแกล้งกันค่ะ
เขาจะให้กว้างออกมาอีก
กว้างตอนนี้มันกว้างเท่าไหร่ได้คะเนี่ย
ก็2.5 เมตรเขาให้ไปแค่นั้น แล้วเขาจะเอามา3 เมตรกว่า
อ๋อกับบ้านเลี้ยง
ตรงนี้ต้องรื้อออกไงเนี่ย
อ๋อ
เราต้องรื้อชายนี้ออก
อืม
แล้วของเลี้ยงก็ต้องน้ำเลี้ยงก็ไม่ยอม เราก็เฉยๆเราใครจะทำไมก็ช่างมัน เราก็งี้
อืม
ใครจะวิ่งไหนก็ช่างมัน
อืมแล้วทำไมเขาอยากขยายป่ะรถเขาไม่พอเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้
อืม
ก็มีรถอยู่คันเดียวแล้วเก๋ง
ได้ยินเสียงไหมเขาทะเลาะกัน
ได้ยินเสียงเขาด่ากัน
เขาด่ากัน
อย่างเดียว ทุกทีประจำเราจะได้ยินเสียงเขาด่ากัน เราก็ไม่ออกไปหมอ
อืมเราก็คิดว่าด่ากันปกติใช่ไหม
เนี่ยก็ด่ากันเฉยๆเดี๋ยวมันก็เงียบ ฮะ
วันนั้นอะเมื่อวานตอนเกิดเหตุอะ
เมื่อวานเนี่ย ร้องวิดวาดเราก็ไม่รู้ไม่เงียบไง
อืม
ก็ด่ากันพอเสียงเงียบสักเดี๋ยวนึงร้องวิดวาดกันเนี่ยอ้าวเรามันด่ากันยังไงวะวิดวาดวิดวาด
อืม ค่ะ
วิ่งออกมาแทงไง
อืม
เราไม่รู้ตรงนั้น ตอนนั้นอยู่นี่อ่ะ ไม่ได้เดินไปร้องวิดวาดก็ชะเง้อไปตรงนั้นอ้าวไอ้นั่น ล้มลงไปแล้ว
อืม
เราก็เห็นแค่นั้นแล้วลูกสาวอ่ะยืนอยู่นั่นลูกสาวเอาเก้าอี้ไปกันไอ้คนวิ่งเข้ามา
อืมจะไปช่วย
เขาทำคนนั้นกันอยู่ลูกสาวก็ไปจะไปเอาเก้าอี้ไปขวางเขา
อ๋อจะไปช่วย
ไม่ให้เขาโดน
อืมอืม
แต่ก็ออกอะไรเงี้ยปล่อยลงมานอนแล้ว
ค่ะ อืมก็
นอนแล้วแล้วเขาบอกว่าโทรไปทางมูลนิธิบอกไม่ให้ยก
อืม
โทรไปทางนู้นเขาบอกว่าไม่ให้ยกให้เอาไว้อย่างนั้นมีบาดแผล ตอนแรกกะว่าจะยกขึ้นไปโรงพยาบาลเขาก็ไอ้นี่ไงป้าเขาก็นั่นไปนั่นมาแล้วเขาก็ไม่ลืมตาแต่เขาปั๊มก็ไม่ขึ้นเขาบอกชีพจรไม่มีแล้วพอเขามาพอพวกนั้นมา
อืม อืม อืม
เราไม่กลัวหรอกกลัวแต่ว่า อะไรอะหลานอะรุ่นเด็กอะเนี่ยอย่างรุ่นเนี้ย
ค่ะ
หลานกับหลานอย่างเงี้ย
อืม
จะไม่
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะวันนี้เราเดินทางไปที่งานศพฮะงานศพของคนตายเองมีการนำกลับมาบำเพ็ญกุศลศพที่บ้านบรรยากาศเห็นบอกเต็มไปด้วยความโศกเศร้าคุณผู้ชมฮะแล้วก็ตอนที่เคลื่อนศพมาถึงเนี่ยทางครอบครัวญาติๆก็คือร่วมกันเรื่องของการรดน้ำศพให้กับทางคนตายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พอศพมาถึงบ้านล่าสุดวันนี้เราคุยกับสามีคนตายคุณสมพงษ์คุณสมพงษ์พูดแบบนี้ฮะบอกว่าสิ่งที่เป็นห่วงตอนนี้รู้ไหมห่วงเรื่องอะไร
อืม
เพราะว่าตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยฝั่งคนก่อเหตุเองเนี่ยเปิดภาพเมื่อวานหน่อยคนก่อเหตุที่เขาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในขวานเองเนี่ยมีการพูดลักษณะก็คือ ต่อว่าตัวของเมียเขาก่อนจะลงมือก่อเหตุพอมันมีปากเสียงกันแป๊บหนึ่งเห็นตัวของมือมีดมันเดินกลับเข้าบ้านแล้วไปหยิบมีดออกมาแทง
ค่ะ
เมียเขาต่อหน้าต่อตาเหตุการณ์นี้ที่เขากังวลก็คือหลังจากตำรวจไปควบคุมตัวได้ทำแผนเสร็จปรากฏว่า
อืม
เขาให้ประกันตัวไปแล้วฮะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เขาบอกไม่รู้คนก่อเหตุไม่ได้กลับบ้านนะไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนสิ่งที่กลัวมากที่สุดคือตอนนี้นอนไม่หลับเลยกลัวมันจะแอบเข้ามาฆ่าญาติคนอื่นๆอีก
อืม ค่ะ อืม
อันนี้สิ่งที่ครอบครัวคนตายเขาห่วงถึงแม้จะเป็นญาติกันก็ตามเพราะญาติยังฆ่ากันได้ขนาดนี้
ค่ะ
ก็แรกเขาด่าผมก่อนเขาบอก มึงอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงคนยืนนี่แหละ มึงจะทำพวกเงี้ยบอกเฮ้ยเฮ้ย นี่ทำไมแกพูดอย่างนี้ขวานทำไมพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้กับฉันไม่ถูกนะไม่ถูกนะผมก็เดินหนีแล้วมันก็ไปทะเลาะกับ ภรรยาผม
อืม
แล้วก็มีปากมีเสียงกันแล้วมันขอดูโฉนด เขาบอกมึงจะดูไปทำไมโฉนดที่ มึงรู้เรื่องเหรอลองบอก กูเป็นวิศวะนะเว้ย บอกวิศวะแล้วตัวไม่รอดเมียผม มันก็เลย วิ่งเร็วมีดมันจำเลย เร็วมากเลยไม่มีใครเห็นเลย มีดแทงข้างหลังก็หายไปพักหนึ่งก่อนหายไปพักหนึ่งก็พรวดมาจากทางไหนไม่รู้ก็แอบมาจากทางไหนก็ไม่รู้ไม่มีใครเห็นด้วยก็ไวมากนะไม่มีใครเห็นด้วย มาถึง แทงเลยแล้วรู้สึกว่าไอ้น้องสาวก็มาจับตัว ภรรยาผม
ค่ะ
จับโดนตัวแล้วไม่รู้กระชากผมหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าโดนตัว
อืม
ภรรยาผมก็ ล้มลงไป แล้วก็ อ้าปาก สองทีแหละ ผมก็ปั๊มหัวใจเพราะว่าผมนั่งยองๆไม่ได้ผมก็ ยืนปั๊มหัวใจหลาน เขาบอกว่า
คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าทำไมถึงได้รับการประกันตัวทั้งที่ฆ่าคนขนาดนี้แต่ตำรวจบอกว่าก็เขามามอบตัวไง
ค่ะ ไม่มีพฤติการหลบหนี
แต่ฆ่าคนตายนะ
ค่ะ
จบฮะคุณผู้ชมกลับมา